ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน พี เอ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ของนางมาลัยลักษณ์บุญชู รองผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ รองมาลัยลักษณ์บุญชู ร่วมขับเคลื่อนนโยบาย และมุ่งเน้น ริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบาย ทุกระดับครอบคลุมภารกิจของสถานศึกษา และมีการประเมินความต้องการของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง มีกระบวนการที่ถูกต้องทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร และการนำความรู้ มีการศึกษา วิเคราะห์ และแก้ไขปัญหาในการนำผลการนิเทศติดตาม และประเมินมาใช้ปรับปรุงพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา รองมาลัยลักษณ์บุญชู มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลังจากการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ริเริ่มพัฒนา การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการ ประสานความร่วมมือครูและบุคลากร กรรมการนักเรียน เครือข่ายผู้ปกครองและชุมชน จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส มีความเสมอภาค และความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ส่งผลให้สถานศึกษา และข้าราชการครูได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น นายเฉลิมชัยสืบสุนทร ผู้อำนวยการโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ รับโล่รางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมผู้บริหาร โรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทย กระทรวงศึกษาธิการ รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมาคมผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย นางมาลัยลักษณ์บุญชู รองผู้อำนวยการสถานศึกษา ได้รับรางวัลรองผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมศึกษา ผู้ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้นำการจัดการศึกษาสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลหนึ่งหมื่นคุรุชนคนคุณธรรมของสพท รับรางวัลสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในด้านการวัดและประเมินผลในชั้นเรียน รางวัลสถานศึกษาที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบ ด้านวิถีคนดี นางสาวิตรีบุรีได้รับรางวัลทรงคุณค่า โอเบกอวอร์ด เหรียญทองระดับชาติ ครั้งที่ สิบเอ็ด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่าที่ร้อยตรีนริศลาภูนิคม ได้รับรางวัลชนะเลิศ ผู้มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ครูคณิตคิดทันสมัยปีที่สาม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น นางสาววิจิตตาพรกมลเลิศ ได้รับรางวัลดีเยี่ยมประเภท ผู้สร้างสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ผู้มีผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การขับเคลื่อนระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอเบก Content Center ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม รองมาลัยลักษณ์บุญชู ร่วมกำหนดนโยบาย กลยุทธ์การใช้เครื่องมือและนวัตกรรมทางการบริหาร ริเริ่มพัฒนาการจัดการสถานศึกษา มีแผนปฏิบัติการสอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมาย มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาสถานศึกษา โดยนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งเสริมสนับสนุน สร้างการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย รองผู้อำนวยการมาลัยลักษณ์บุญชู ร่วมสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อการพัฒนาเรียนรู้ ริเริ่ม พัฒนาสร้างความรู้ อย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียนและครู และคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือและพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยมีการจัดระบบในการบริหารในสถานศึกษา ริเริ่ม พัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการวิชาการแก่ชุมชน และจิตอาสา สร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ รองมาลัยลักษณ์บุญชู มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร รวมถึงการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา ดังผลงานที่ได้รับ มีส่วนร่วมและการเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ สามารถนำความรู้ ทักษะ และนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารการจัดการศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม ด้านประเด็นท้าทาย รองมาลัยลักษณ์บุญชู ได้ดำเนินการประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้ระบบดูแลช่วยเหลือโรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ของโรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม โดยมีผลพัฒนาดังนี้ โรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์มีรูปแบบการบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ของโรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม มีประสิทธิภาพและยั่งยืน มีการส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตามและประเมินผลเป็นกระบวนการสำคัญ ในการพัฒนางาน ซึ่งจะช่วยส่งเสริม และให้ข้อมูลย้อนกลับที่ใช้ในการพัฒนางานอย่างเป็นระบบ ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน จัดทำรายงานประเมินต่อผู้บริหารสถานศึกษา จัดประชุมชี้แจง ทำความเข้าใจในระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อส่งเสริมประสิทธิภาพในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และร่วมกันแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง รวมถึงช่วยประสานงานดูแลนักเรียน และส่งเสริมกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนที่จัดกับนักเรียน เช่น การให้ทุนการศึกษา และการเยี่ยมบ้านนักเรียน อีกทั้งยังช่วยดูแลพฤติกรรมของนักเรียนเมื่อนักเรียนอยู่นอกสถานศึกษา สรุปได้ว่า โรงเรียนดงบังพิสัยนวกานุสรณ์ได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนมาใช้ส่งเสริม พัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาตามศักยภาพ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ที่มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำเนินชีวิต และการทำงานที่ดี มีอาชีพที่ดี และการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข สรุปได้ว่า โรงเรียนดงบังพิสัยนวการนุสรณ์ได้นำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มาใช้ในการส่งเสริม พัฒนาป้องกันและแก้ไขปัญหา เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาเต็มศักยภาพ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจที่เข้มแข็ง มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำเนินชีวิต และทักษะการทำงาน รวมถึงสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข